สวรรค์ชั้นที่2ดาวดึงส์ ตั้งอยู่บนยอดเขาพระสุเมรุ แต่ยังคงเชื่อมต่อกับโลกมนุษย์ โดยมีสวนสวรรค์ทั้งสี่ล้อมรอบได้แก่ สวนนันทวัน สวนพุษกวัน สวนจิรดาวัน และสวนสักวัน โดยมีพระอินทร์เป็นจอมเทพผู้ปกครอง และบริวารอีก 32 องค์ร่วมดูแล เป็นพื้นที่สวยงามไร้ที่ติ มองไปทางไหนก็เจริญหูเจริญตา ต้นปริชาติ ต้นไม้สวรรค์ที่แค่ได้กลิ่นก็ระลึกชาติได้ ก็อยู่ที่นี่ด้วย รวมถึงจุฬามณีเจดีย์แก้วที่ประดิษฐานพระเกศาและพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้า ก็อยู่ที่นี่เช่นกัน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ